สำนักปลัดสำนักช่างกองการเจ้าหน้าที่หน่วยตรวจสอบภายในและสมาชิกสภาเทศบาลเขตที่ 1 และชุมชนจากเขตที่ 1 นะคะ และในขณะนี้ค่ะ ท่านประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณเปิดกิจกรรมค่ะ
ทั้งหมดตรง ถวายความเคารพตรงหน้าวันที่หัด
ประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายราชสักการะ
ข้าพระพุทธเจ้า นายกนกเกตชาติ นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล ลูกจ้าง และพนักงานจ้างเทศบาล จิตอาสา 904 ประชาชนจิตอาสาพระราชทาน และประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาต จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับภูมิทัศน์สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เราทำความดีด้วยหัวใจ เฮ้
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา